กินอะไรคะ
อืม
ง่วงนอนไหมลูก
Mamma, vad sitter jag till sådär?
อืม หนูกินอะไรอ่ะ
Jag din sådär.
กินสตอ ใส่ไดเปอร์อยู่ยังกินสตออยู่เลยเหรอคะ
Mamma. Mm.
อืม
Mm. Mm.
อืม อันนั้นมันเป็นเม็ดสีดำที่มันอยู่ในที่เป็นสีดำเนี่ยค่ะ เปลือกมันค่ะลูกเปลือกมันเปลือกสตอ มันไม่มีหนอน
De de är va?
ไม่มีหนอนค่ะ อันนั้นเขาแกะมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ที่อยู่ในมันมาม่าซื้อมาเป็นฝักแล้วก็เป็นแบบนี้ หนูง่วงนอนไหมอ่ะ กลับมาจากนั่นแหละค่ะง่วงมันดึกแล้วนั่งกระเสียกนอนน้ำพรุ่งนี้ไปดอกิบหนูต้องแปรงฟันด้วยนะ
Nu kommer mamma.
โยอะไรนะคะ ทำไมนะ ทำไมนะอะไรนะ อันนี้ของมาม่า อาบน้ำแปรงฟันนะลูกนะ
Nej. Mm.
อาบน้ำแปรงฟันนอนนะคะ แล้วหนูจะกินอะไรอีกคะ
Mm. Mamma, mamma måste be fan i män.
อะไรนะคะ
Jag måste be fan i män.
โอเคค่ะ ดูมาแต่แปรงฟันเหม็น โอเคมาม่าแปรงฟันเหม็น หนูก็แปรงฟันด้วยนะ
Mm.
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Och mamma.
ออกมาม่า
Mm.
และมาม่าด้วย
Mm.
อ่ะพูดไทยสิคะ มาม่าแปรงฟันด้วย
Mamma เป็นฟันด้วย
น้องหนูนาด้วยค่ะ
นอนด้วยค่ะ
โอเค บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ
บายบายดูดูบายอยู่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณดู
ยกมือสวัสดีค่ะ
ดูดูกิ
ยกมือสวัสดีค่ะโอเค
ชุดจ้า
โอเค
กุ๊กกิ๊ก.